โอกาสดีสำหรับ SME ทุกคนมาถึงแล้ว เพราะวันนี้ SME ก็มีสิทธิ์ได้รับการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าหรือบริการ เพื่อเป็นคู่ค้ากับภาครัฐได้เหมือนธุรกิจใหญ่ๆระดับประเทศ แถมได้แต้มต่อในการประมูลงานจากภาครัฐสูงถึง 15% และมีพื้นที่ในการโปรโมทสินค้าและบริการต่างๆได้ฟรี อีกทั้งยังมีสิทธิ์ได้รับการสนับสนุนเงินทุนสำหรับ SME เพื่อการเป็นคู่ค้ากับภาครัฐ พร้อมอัตราดอกเบี้ยพิเศษจากสถาบันการเงินที่เข้าร่วมมาตรการมากถึง 8 แห่ง สสว ร่วมกับกรมบัญชีกลาง ส่งเสริมธุรกิจ SME ให้เข้าถึงตลาดการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ขอเชิญชวนผู้ประกอบการทุกราย ขึ้นทะเบียน มาตรการสนับสนุนให้ SME เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือ THAI SME GP ที่เว็บไซต์ www.thaismegp.com ถึงเวลาที่ธุรกิจของคุณจะโตทะลุขีดจำกัด สู่ตลาดภาครัฐอย่างมีแต้มต่อ